เขมรเพ้อสนามบินแห่งใหม่จะพลิกโฉมพนมเปญให้เป็นสิงคโปร์ ทำเพื่อนบ้านรุมขำกันอีกแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงกับการใช้ชีวิตในจินตนาการและความฝันของพวกเขาครับ รู้ก็รู้อยู่นะครับว่าในประเทศนี้เนี่ย ประชาชนเขาค่อนข้างจะโดนหลอกง่าย แล้วก็เชื่อเรื่องเพ้อฝันเป็นที่สุด แต่สื่อบ้านเขาก็ไม่หยุดที่จะสรรหาเรื่องมาหลอกกันเองสักทีนะครับ คราวนี้ก็เป็นเรื่องของสนามบินแห่งใหม่นั่นแหละครับ พอดีว่าผมไปเจอโพสต์บนเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับ น่าจะเป็นแอดมินแคมโบเดีย โดยเขาโพสต์เอาไว้ว่า ยูทูบเบอร์ต่างชาติบางส่วนและชาวกัมพูชาอีกหลายคน เชื่อว่าสนามบินนานาชาติเตโชแห่งใหม่ในพนมเปญจะเปลี่ยนโฉมพนมเปญให้เป็นสิงคโปร์แห่งต่อไป สิงคโปร์แห่งต่อไปเลยนะครับ ไอการจะพัฒนาชาติทั้งชาติเนี่ยมันทำง่ายๆได้แค่สร้างสนามบินเองเหรอครับ แล้วไอ้สนามบินหมูกระทะอันเก่ายังเห็นผลไม่ชัดพอเหรือว่ามันแทบไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้ชาวเขมรเลย นอกจากไปกินหมูกระทะและได้ขึ้นบันไดเลื่อนสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ้อแล้วก็ได้เอามาโพสต์อวดชาวไทยว่าประเทศตัวเองนั้นมีสนามบินใหม่ นอกจากนั้นแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่อชาวเขมรเลยนะครับ เครื่องบินก็ไม่ได้ขึ้น เงินก็เข้ากระเป๋าพี่จีน ค่าบริหารการบินก็เข้ากระเป๋าคนไทย ส่วนนักท่องเที่ยวที่หวังจะเข้ามาแล้วใช้จ่ายเงินให้เข้ากับระบบเศรษฐกิจนั้นมันก็น้อยเต็มที นี่ถ้าเทียบกับสนามบินเป็นเค้กสักก้อนนะครับ ชาวเขมรเนี่ยผมว่าได้แค่เลียถาดเท่านั้นเองนะครับ แถมไอ้สนามบินใหม่ที่บอกว่าจะทำให้เขมรนั้นกลายเป็นสิงคโปร์เนี่ย ตอนที่พยายามจะดันทุลังสร้างคนให้ทุนอย่างพี่จีนก็น่าจะประเมินแล้วว่ามันไม่คุ้ม เพราะทันทีที่เสียมเรียบอังกอร์นะครับ หรือว่าสนามบินหมูกระทะเนี่ยเปิดใช้งาน พี่จีนก็สั่งให้รวบทุกไฟลท์ไปลงที่นั่นแล้ว เพื่อที่จะถอนทุนคืนให้ได้เร็วที่สุด แต่มันก็ไม่น่าจะไหว เพราะเที่ยวบินทั้งประเทศรวมกันแล้ว ก็เทียบเท่ากับสนามบินกระบี่หรือหาดใหญ่ของบ้านเราเท่านั้นเอง จนพี่จีนเนี่ยต้องโยนสัมปทานสนามบินใหม่แห่งนี้นะครับ ขายไปให้ฝรั่งเศสต่อ เพราะคิดแล้วว่ายังไงก็ขาดทุน ยังคงมีแต่ชาวเขมรนั่นแหละครับ ที่โดนตระกูลฮุนหลอกว่าสนามบินแห่งนี้เนี่ยจะสร้างผลดีต่อประเทศ จนทำให้อาณาจักรหลังกำแพงนั้นเจริญเทียบเท่ากับสิงคโปร์ และเมื่อพวกเขานะครับเอาความมโนนี้มาโพสต์ ลองมาดูกันว่าเพื่อนบ้านรอบข้างนั้นจะมีความคิดเห็นว่ายังไง ท่านแรกเข้ามาบอกว่า คุณสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้เหรอ ถ้าสนามบินใหม่เปิดเต็มรูปแบบ เหมือนมีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มีแคชเชียร์สองร้อยคน แต่มีลูกค้าแค่ห้าคน ท่านต่อมาจากเวียดนามนะครับบอกว่ากัมพูชาต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ หกจุดเจ็ด ล้านคนในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่มาจากเวียดนาม ไทย และจีน จำนวนคนบินไปเขมรจึงน้อยมาก ดังนั้นสนามบินแห่งนี้จะไร้ประโยชน์เหมือนที่เสียมราช ชาวเวียดนามอีกท่านบอกว่า ต้องการให้ประเทศพัฒนา ฉันว่าการศึกษาควรพัฒนาเป็นอันดับแรก จากนั้นก็การจ้างงานประชาชน โครงสร้างพื้นฐานเป็นเพียงสิ่งจำเป็นสำหรับการขนส่งสินค้า มีหลายปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาประเทศ ทำไมต้องคิดว่าสนามบินจะนำพาให้ประเทศพัฒนาอย่างรวดเร็วและก้าวหน้าที่สุด มันคือภาพลวงตา เรียนให้เก่งและขยันทำงาน นั่นคือสิ่งที่ควรจะทำ หยุดฝันเถอะ ท่านต่อมาบอกว่าบางทีในอนาคตเราอาจจะไปดวงจันทร์และดาวอังคารได้จากสนามบินนี้ ท่านต่อมาบอกว่าจะไปเหมือนสิงคโปร์เหรอ เขายังไล่ประเทศเขมรออกจากอาเซียนอยู่ทุกวัน ท่านต่อมาบอกว่าคนกัมพูชาต้องสงสัยบ้างแล้วนะ เที่ยวบินน้อยแต่ขยันสร้างสนามบิน ผู้นำคิดอะไรกันแน่ ท่านต่อมาบอกว่าใครเป็นคนเขียนโพสต์นี้ สนามบินเตโชเป็นศูนย์กลางของดาวเคราะห์ดวงอื่นมาตั้งนานแล้ว ท่านต่อมาบอกว่าการกินยาแล้วนอนหลับให้เพียงพอช่วยให้เราหยุดฝันกลางวันได้เยอะเลยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าผมเชื่อนะ ขนาดของแผ่นดินเขมรจะเล็กลงไปเท่ากับสิงคโปร์ ถ้าพวกเขายังคงกู้เงินเพื่อพัฒนาดินแดนของตนต่อไป ท่านต่อมาบอกว่าคองฟูนันเตโชล่ะเป็นไงบ้าง เห็นว่าจะเปลี่ยนกัมพูชาให้เป็นสิงคโปร์เหมือนกัน มีข่าวอะไรไหมนะครับ คนต่อมาบอกว่าดูคุณภาพของชาวสิงคโปร์แล้วดูชาวกัมพูชา มันเป็นการเปรียบเทียบที่เป็นไปไม่ได้ และเป็นการดูถูกชาวสิงคโปร์ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของท่านนี้นะครับ เขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า นี่มันคือเรื่องตลกในรอบร้อยปี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของผู้คนจากหลากหลายประเทศนะครับ ที่ได้เห็นชาวเขมรบอกว่าสนามบินเตโชแห่งใหม่ใหญ่กว่าเดิมของพวกเขานั้น จะเปลี่ยนให้พนมเปญของเขมรเจริญเทียบเท่ากับสิงคโปร์นะครับ คิดได้ยังไง แค่การวางแผนเนี่ยก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วนะครับ คนอื่นเนี่ยเขาจะสร้างใหม่จะขยายเพิ่มก็เพราะว่าสนามบินเก่าเนี่ยมันคับแคบมันไม่พอใช้ เพราะว่ามีเที่ยวบินและผู้ใช้บริการมากเกินไป แต่ประเทศนี้ครับเน้นสร้างก่อน แล้วค่อยให้ผู้นำประเทศเนี่ยพอไปเที่ยวประเทศไหนไปเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศไหน ก็ไปขอให้เขาเนี่ยเอาสายการบินมาลง โดยไม่ได้ถามเขาเลยว่าจากประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีความต้องการจากผู้โดยสารที่จะบินมาเขมรหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเขาเปิดสายการบินเขาจะขาดทุนไหม ขอแต่คนอื่นซะจนเคยตัวนะครับ จนกล้าขอแม้กระทั่งเที่ยวบินให้มาลงที่สนามบินของตัวเอง และถึงแม้นะครับบางประเทศเนี่ยจะยอมช่วยให้มีไฟล์บินไปลง สนามบินเดิมก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะทำรายได้ให้คุ้มค่ากับการก่อสร้างอยู่เลย ยังมีหน้ามาสร้างสนามบินแห่งใหม่ แล้วมโนว่าจะทำให้ประเทศตัวเองนั้นยิ่งใหญ่ได้ในทันทีอีกต่างหาก ช่างเป็นวิธีคิดแบบขแมร์ออริจินอลซะจริงๆนะครับ ถ้าหากว่าผมจะสามารถส่งสารไปถึงชาวเขมรได้นะครับ ผมก็อยากบอกชาวเขมรว่า ถ้าอยากจะพัฒนาประเทศให้เจริญเทียบเท่ากับสิงคโปร์ อย่างแรกเลยที่ต้องพัฒนาก็คือการศึกษาครับ ไม่ใช่สนามบิน เพราะถ้าหากว่าการศึกษามันพัฒนาประชาชนก็จะมีความรู้ และถ้ามีความรู้เนี่ยก็จะสามารถรู้ทันและเข้าใจได้ว่าอะไรที่สมเด็จฮุนเซนบอกและหลอกขายฝันนั้นมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง อย่างเช่นเรื่องนี้ก็เช่นกันครับ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ